近年来，我国阿尔茨海默病患病率逐年，65岁以上人群发病率约5%，
จีนส่งเสริมการตรวจคัดกรองโรคอัลไซเมอร์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและการทดสอบทางการแพทย์
每增加10岁，发病率就增加5%。
ปี 2022 จีนมีผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ประมาณ
随着人口老龄化程度加深，
10 ล้านคน
患病率还将继续上升。
โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
对于全球来说，
อัตราการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในจีนเพิ่มขึ้น
阿尔茨海默病防治仍面临着
ซึ่งสาเหตุการเกิดโรคยังไม่ทราบแน่ชัด
病因不明、目前尚无有效或可治愈的治疗方法，
ขณะที่การรักษาให้หายขาดทำได้ยาก
从病情起始到出现症状
การตรวจคัดกรองโรคตั้งแต่เนิ่นๆจึงมีความสำคัญอย่างมาก
可长达几十年这些挑战。因此，
症状，
ประธานสมาคมโรคอัลไซเมอร์แห่งประเทศจีนกล่าวว่า
我们就可以用这些诊断方法把这些病人给这样的话呢，
ตอนนี้การวินิจฉัยมุ่งไปที่อาการป่วยระยะเริ่มต้น
他的患病率一定下降，那他的人数就少。
作为国家科技创新2035 大项目，
เพื่อให้ผู้ป่วยปรับพฤติกรรมตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งจะเป็นวิธีที่ทำให้จำนวนผู้ป่วยอัลไซเมอร์ลดลง รายงานระบุว่า
国家科技创新2035重大项目，
มีผู้ป่วยเพียง 15-20% ของผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ในจีนที่ได้รับการวินิจฉัยและรักษา
北京天文的防老化性建立
แต่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
在这间通道
โรงพยาบาลปักกิ่งเทียนถานเปิดตัวระบบการประเมินความเสื่อมของสมอง
室里识别
โดยใช้เทคโนโลยีการจดจำท่าทางของมนุษย์แบบ
运动分析
3 มิติ
结合人工智能算法，
วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของดวงตา
全面
ใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์และเทคโนโลยี
老年
AI
和脑血
วิเคราะห์การทำงานของหลอดเลือดสมองของผู้สูงอายุ
保护老
เพื่อประเมินความผิดปกติของสมองตั้งแต่เนิ่นๆ
把它这个整个运动过程通的一个
ผู้อำนวยการศูนย์ประสาทวิทยาโรงพยาบาลปักกิ่งเทียนถานกล่าวว่า
摆动率的一个变化，这些把它给它分解出来，然后。
แพทย์จะบันทึกการเคลื่อนไหวทั้งหมดด้วยกล้องความละเอียดสูง
老年人出现运动异常和认知功能异常前，
จากนั้นจะวิเคราะห์การเดินการก้าวการแกว่งแขน
大概有10 年的时间没有明显症状，这为早期预防留出了时间。
เพื่อประเมินความผิดปกติ
随着技术的发展的话，我们希望在更早期，不光在医院去用
นักวิจัยสถาบันซอฟต์แวร์สถาบันวิทยาศาสตร์จีนกล่าวว่า
这些技术，我们说
ในอนาคตจะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์
像眼动的这样一些VR 的头盔，
อย่างหมวก VR และกล้อง
老年人就可以平常
ให้ผู้สูงอายุใช้ที่บ้าน
在带着它，或者家里有相关的项目，就可以捕捉它的这样一些异常。
เพื่อตรวจสอบความผิดปกติของสมอง รองผู้อำนวยการศูนย์ประสาทวิทยาโรงพยาบาลปักกิ่งเทียนถานกล่าวว่า
预后相对比较差的这样一大类
การตรวจคัดกรองและวินิจฉัยตั้งแต่เนิ่นๆ
检测的技术，它为
ด้วยเครื่องมือที่ต้นทุนต่ำ จะช่วยให้การรักษาผู้ป่วยอัลไซเมอร์ในอนาคตมีประสิทธิภาพมากขึ้น